สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้พบกับดิฉันนะคะอาจารย์นิตยาศรีบรมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากพยาบาลวิชาชีพคุณลำดวนการพินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอแนะนำนะคะคุณลำดวนการพินปัจจุบันเป็นหัวหน้าหอผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดค่ะ คุณลำดวนคะโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในเด็กเนี่ยคืออะไรคะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ของเราก็เรียกว่า congenital heart disease นะคะ เป็นความปกติของระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ที่เนื่องจากมีปัญหาตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ตั้งแต่ในช่วงแรกของการพัฒนาโครงสร้างและหน้าที่ของหัวใจค่ะ ประเทศไทยตอนนี้เรายังพบอุบัติการณ์โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดประมาณ 9 รายต่อทารกเกิดมีชีพ 1,000 รายนะคะ ถือว่าค่อนข้างจะสูงอยู่นะคะ ซึ่งความผิดปกติตรงนี้ อาจจะเกิด แสดงตั้งแต่แรกเกิด หรือว่าอาจจะมีอาการเมื่อทารกโตขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าด้วย เทคโนโลยีที่ปัจจุบันของเราเนี่ยที่ก้าวหน้าไปเยอะ
ค่ะ
ก็สามารถช่วยให้ทารกเหล่านี้มีชีวิตเติบโตจนถึง เป็นผู้ใหญ่ในวัยผู้ใหญ่ได้นะคะ
อืม อืม
ถ้าเรารู้และก็สามารถดูแลตั้งแต่แรกเกิดทันค่ะ ณ ตอนนี้ของเราก็ยังหาสาเหตุที่แน่ชัดยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ได้แต่มีเรื่องของปัจจัยต่างๆ
ค่ะ
ที่อาจจะส่งผลให้ เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้นะคะ ปัจจัยอันแรกเลยเรื่องของพันธุกรรม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนได้ เพราะเขาพบว่า ร้อยละ10ของ ครอบครัวที่เคยมีลูกเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด
ค่ะ
เมื่อมีลูกคนถัดไปก็อาจจะมีโอกาสที่จะสามารถเป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้ถึง 10% เหมือนกันนะคะ
อื มค่ะ
อันนี้ก็จะเขาเป็นการถ่ายทอดทางโครโมโซมหรือทางพันธุกรรมของเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยที่2ที่ อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นปัญหาที่สามารถยับยั้งได้ก็คือเรื่องของการติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
มารดาที่มีการติดเชื้อในช่วง3เดือนแรก ซึ่งเป็นช่วงอย่างที่บอกก็คือเป็นช่วงที่พัฒนาของหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ
อาจจะทำให้เกิด โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้นะคะ โรคที่พบบ่อยก็เป็นหัดเยอรมัน โรคเริม หรือโรค HIV นะคะ
อืมค่ะ
อีกอันนึงที่เราเจอได้ก็คือเรื่องของ การใช้ยา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยาที่ใช้รักษาโรคนะคะ ก็คืออย่างเช่นยาในกลุ่มของยากันชัก ยาลดความดัน
ค่ะ
หรือพวกที่มีกลุ่มวิตามินเสริมต่างๆ อย่างเช่นวิตามิน A ที่เดี๋ยวนี้นิยมหามารับประทานกันนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนที่เรารู้กันเลยว่าอาจจะต้องมีผลแน่นอนก็คือกลุ่มของยาเสพติดต่างๆ
อืมค่ะ
ทั้งแอมเฟตามีน แอลกอฮอล์ หรือบุหรี่ พวกนี้ก็มีปัจจัยเป็นส่วนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
และสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของมารดาที่เป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ตรงนี้ก็ อาจจะส่งผลให้เกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดได้นะคะ ช่วงนี้กำลังมีคนทำวิจัยกับตัวนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อสาเหตุนี่มีเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมการใช้ยาสารเคมีหรือว่าการติดเชื้อระหว่างตั้งครรภ์นะคะถือว่าเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากที่เราจะต้องเฝ้าระวังตั้งแต่ขณะอยู่ในครรภ์เลยนะคะ
นะคะ อะไรจะมี ระวัง ใช่ค่ะ
แล้วโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในปัจจุบันเนี่ยเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ
โดยส่วนใหญ่ มีคำนิยามหลายๆตัวนะคะ แต่ที่เราใช้เป็นหลักก็คือเรื่องของกลุ่มอาการเขียวและไม่เขียวก็แบ่งได้เป็น 2ประเภทนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดไม่เขียวหรือว่า Acyanotic Congenital Heart Disease นะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่อาการจะไม่ค่อยรุนแรง จะมีบางรายเท่านั้นที่อาการรุนแรงแต่ว่าที่เราจะพบก็คือระดับออกซิเจนของผู้ป่วยจะอยู่ในช่วงปกติก็คือเกิน
อืมค่ะ
95% ที่ ออกซิเจนในระดับอากาศทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเรียกว่า เป็นแบบชนิดไม่เขียว
ค่ะ
ค่ะ ส่วน ตัวอย่างที่เราจะเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการมีรูรั่วของผนังห้องหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นห้องบนหรือห้องล่างนะคะ ถ้าเป็นห้องบนเราก็จะเรียกว่า atrial septal defect นะคะ หรือว่าข้างล่างก็จะเป็น
อืมค่ะ
ventricular septal defect ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของรูรั่วนะคะ ถึงจะมีอาการ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าห่วงแล้วค่ะ ก็คือเป็นกลุ่มโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดเขียว
ค่ะ
หรือว่า cyanotic congenital heart disease นะคะ
อืม ค่ะ
พวกนี้ บางคนที่มีอาการรุนแรง เราก็จะพบว่ามีอาการเขียวตั้งแต่แรกเกิดเลยก็มีนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็แบ่งได้เป็น2กลุ่มใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีเลือดไปปอดเยอะ กับกลุ่มที่มีเลือดไปปอดน้อย มีเลือดไปปอดเยอะกับมีเลือดในปอดไปปอดน้อยนี่ต่างกันตรงไหน ก็คือต่างกันที่ว่าการตีบแคบของ ลิ้นหัวใจค่ะ
อืมค่ะ
ลิ้นส่วนใหญ่พวกนี้จะมีลิ้นหัวใจรั่วตามมา
ค่ะ
ถ้าลิ้นหัวใจมีความปกติ มีความตีบแคบเยอะอย่างเช่น pulmonary stenosis หรือกลายเป็น pulmonary atresia ไปเลย
ค่ะ
พวกนี้ก็จะทำให้เลือดที่จะต้องไป ฟอกที่ปอดหรือว่าไปรับออกซิเจนที่ปอด
ค่ะ
ไปได้ลดลงเราเรียกว่าพวกนี้เป็นกลุ่ม decreased pulmonary blood flow กลุ่มนี้ก็จะเขียวเยอะนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะตัวอย่างของพวกกลุ่มพวกนี้ก็อย่างเช่น TOF หรือ
ค่ะ
Tetralogy of Fallot นะคะก็คือมีความผิดปกติของโรคหัวใจ
ค่ะ
4 อย่างด้วยกันนะคะอันนี้ก็จะค่อนข้างจะลึกซึ้งนิดนึง
ค่ะ
ถ้าเกิด ผู้ปกครองท่านใดหรือว่าผู้ดูแลท่านใดเจอโรคนี้คุณหมอก็จะอธิบายค่อนข้างจะละเอียดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มที่ มีอาการไม่ เป็น เลือดไปเลี้ยงหัวใจเลือดไปปอด
เลี้ยงปอดใช่ไหมคะ
ค่ะที่เยอะก็คือเป็นพวกอย่างเช่น Truncus arteriosus พวกนี้
อืม ค่ะ
ลิ้นหัวใจมักจะไม่ค่อยตีบเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีปัญหาที่ปอดซะส่วนใหญ่เพราะว่าเลือดไปปอดเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคปอดเรื้อรังมีการติดเชื้อที่ปอด ที่มาหาเรานะคะที่เราเจอกันส่วนใหญ่จ้ะ
แล้วปกติแล้วถ้าเราเจอเด็กที่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดอะค่ะเราจะสามารถสังเกตอาการของเด็กที่เป็นโรคอย่างไรบ้างคะ
อย่างที่บอกก็คือเราก็สังเกตอาการได้จากกลุ่มโรคกลุ่มอาการของเด็กที่เราแบ่งประเภทเมื่อกี้ค่ะว่าเป็น 2ประเภทนะคะกลุ่มหมู่อันแรกก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชนิดไม่เขียวโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดชนิดไม่เขียวพวกนี้อาการค่อนข้างจะน้อยอย่างที่บอกก็คืออยู่ที่รูรั่ว
ค่ะ
ว่า รูใหญ่หรือเปล่าถ้ารูรั่วของผนังห้องหัวใจไม่ใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการค่ะเจริญเติบโตได้ปกติเลยแต่ว่าถ้าเกิดรูรั่วขนาดกลางขึ้นมาละส่วนใหญ่ก็คือน่าจะอยู่ประมาณ
อืมค่ะ
3-4 มิลขึ้นไป
ค่ะ
บางตำราก็บอกว่า 5 มิลเป็นรูรั่วขนาดกลางเนี่ยค่ะแล้วแต่ตำราที่จะบอกส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเริ่มมีอาการในช่วงที่เด็กเริ่มโตอายุ 1-2 เดือนที่เริ่มมีกิจกรรมเริ่มเด็กเริ่มดิ้นเริ่มร้องเราก็จะเห็นว่าเด็กเขาจะเหนื่อยแต่เขาจะไม่เขียวนะคะพวกนี้แต่เขาจะเหนื่อยง่ายเวลาดูดนมออกแรงเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแบบการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างจะช้าเลี้ยงไม่ค่อยโตเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกลุ่มโรคหัวใจพิการชนิดเขียวเนี่ยเราส่วนใหญ่แล้วเราก็จะ มีอาการทันทีทันใดในกลุ่มนี้คืออย่างที่บอกก็คือเขียวตั้งแต่แรกเกิดเลยอย่างเช่นพวก
ค่ะ อ๋อค่ะ
TGA นะคะ Transpositional of Great Artery พวกนี้ก็คือต้องมีตัวช่วยต้องมีรูเปิดอันอื่นเพื่อให้เลือดไปพอกที่ปอดได้พวกนี้ต้องการการช่วยเหลือตั้งแต่แรกคลอดอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขียวมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ใส่ ท่อช่วยหายใจใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
ค่ะอืม
พวกนี้ก็จะเขียวเยอะนะคะแล้วก็แต่ถ้าเป็นกลุ่มอื่นนะคะก็จะมี ที่ค่อยๆเขียวอย่างเช่นTOF อย่างที่เราพูดมาบางครั้งในเดือน2เดือนแรกอาจจะยังไม่เขียวแต่พออย่างที่บอกพอเราเริ่มเด็กเริ่มมีกิจกรรมเริ่มดิ้นเริ่มพลิกตัวละก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเด็กเริ่มมีเขียวนะคะและถ้าเกิดร่วมกับมีภาวะไม่สุขสบายอีกอย่างเช่นเด็กเป็นไข้งอแงร้องไห้ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าจะริมฝีปากเขียวมือเท้าเขียวอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยต้องรีบไปหา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คุณหมอใกล้บ้านให้เร็วที่สุดนะคะ
อืมเหมือนการติดเชื้อก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้อาการแสดงของเด็กนะคะกำเริบขึ้นใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ อืม ได้ใช่ค่ะตอนนี้ปัจจุบันเรารักษามีแบบประคับประคองแล้วก็รักษาแบบ
ค่ะ
ให้หายขาดได้เลยในบางโรคนะคะอย่างเช่นกลุ่มอาการไม่เขียวในช่วงแรกส่วนใหญ่แล้วถ้าเด็กไม่มีอาการมากคุณหมออย่างเช่น
อืมค่ะ
ผนังห้องหัวใจรั่วใช่ไหมคะคุณหมอก็จะ นัดมาดูอาการถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการเหนื่อยคุณหมอก็จะให้เป็นพวกยาไปก่อนแล้วถ้าเกิดน้ำหนักถึงตอนนี้เราสามารถผ่าตัดเพื่อปิดรูรั่วได้
ค่ะ อืมค่ะ
เล็กสุดที่เราเคยทำคือ3เดือนค่ะ
อ๋อ3 เดือน
ก็คือเขาเรียกว่าแก้ไข ทั้งหมดเด็กก็จะหายเป็นปกติแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการนอนโรงพยาบาลนานนิดนึง
อืม
แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าเกิดเราสามารถอันนี้ได้นะคะ ต่อดูแลต่อไปได้ส่วนใหญ่ก็อาจารย์เขาก็จะเอาอยู่ที่ประมาณขวบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
น้ำหนักสัก10กิโลให้น้องเขาแข็งแรงสักนิดนึงแล้วเราค่อยมาปิดการปิดก็มีทั้งการแบบผ่าตัดหรือถ้ารูไม่ใหญ่มากตอนนี้เราสามารถใช้วิธีการสวนหัวใจ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็ใส่แผ่นเข้าไปแปะได้เด็กก็ไม่ต้องมาเจ็บตัวโดยการผ่าตัดก็มีค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อถือว่าดีมากๆเลยนะคะเนาะ
อืม อืมนะคะ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดในกลุ่มที่อาการเขียวส่วนใหญ่เราก็จะรักษาแบบประคับประคองให้ยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะดูตามอาการถ้าเด็กมีเลือดไปปอดเยอะเราก็จะต้องทำการ
ค่ะ
ลดเลือดไปปอดก็คืออาจจะผ่าตัดเพื่อทำให้เส้นเลือดเล็กลงไปรัดเส้นเลือด
ค่ะ อื
เขาเรียกว่า PA banding ก็คือไปรัดเส้นเลือดที่ไปปอด
ม ค่ะ
pulmonary artery ที่ส่งเลือดไปปอดให้มันเล็กลงไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องเขา สามารถที่จะมีชีวิต ได้ต่อไปอีกระยะหนึ่งเลี้ยงโตใช่
เหมือนกับรอเลี้ยงโตเพื่อเตรียมการผ่าตัดใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ค่ะ บอกเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าจะให้ปลอดภัยก็5กิโลนี่ก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นะคะอย่างที่บอก
อืมค่ะ
ถ้าเราสามารถเลี้ยงให้เขา โตได้ให้มากที่สุดอันนั้นจะดีกว่าค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะ มีการผ่าตัดแบบ สำหรับเด็กที่อาการแย่มากๆอย่างเช่น
ค่ะ
TGA อย่างที่บอกเมื่อกี้แต่ว่าไม่มีรูเปิดเลยอันเนี้ยจะเขียวน้องจะเขียวมากเขาก็จะใช้วิธีการทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
รูเปิดทำให้เกิดรูรั่วที่หัวใจ ผนังห้องหัวใจบนนะคะด้านบนแล้วหลังจากนั้นก็ต้องผ่าตัดอาจจะทำเป็น
ค่ะ
สายหลอดเลือดเทียมหรือทำชั้นที่เรารู้จักกันแต่บางรายนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้คุณหมอเขาทำเป็นแบบ total ได้เลย
อ๋อค่ะ
เพราะคุณหมอก็มีการไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศมาค่อนข้างจะเยอะตอนนี้เด็กเล็กเราก็สามารถที่จะผ่าแบบ
ค่ะ
แก้ไขความพิการทั้งหมดได้ก็มีค่ะแต่ในบางรายก็มีเหมือนกันอย่างเช่นพวกที่เป็นมาติดเชื้อที่หลังหรือว่ามีอาการแย่ๆพวกนี้ก็หนักสุดก็คือต้องรอเปลี่ยนถ่ายหัวใจค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อเปลี่ยนถ่ายหัวใจเลยใช่ไหมคะอืมค่ะถือว่ามีการรักษาที่ต้องใช้ระยะเวลาเนาะแล้วก็ค่อนข้างเป็นการผ่าตัดที่ต้องใช้แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญสูงนะคะ
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะ
เนาะแล้วถ้าเกิดว่าโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ยเราอยากจะป้องกันเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างไหมคะ
การป้องกันอย่างที่เราบอกคือเราตอนนี้เรายังไม่รู้สาเหตุที่ชัดเจนแต่เรารู้แต่ปัจจัยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกเลย ครอบครัวที่ต้องการจะ มีบุตรนะคะ
ค่ะ
ควรที่จะต้องไปปรึกษาแพทย์ตั้งแต่แรก
อืมค่ะ
เราต้อง ไปหาไปฝากครรภ์ตั้งแต่แรกไปปรึกษา
ค่ะ
กับทางสูติแพทย์
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะต้องซักประวัติทั้งหมดนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมีเรื่องของ มีประวัติลูกคนก่อนเป็นโรคหัวใจแล้วเสียมา
ค่ะ
หรือว่าเป็นโรคหัวใจที่รักษาอยู่อันนี้คุณหมอเขาก็จะต้องทำวางแผนการรักษาร่วมกันกับทางคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แล้วว่าเราจะต้องดูแลอย่างไรดี
อืม ค่ะ
ต้องมีการนัดอย่างละเอียดและเดี๋ยวนี้เราใช้อัลตราซาวด์แบบ4มิติค่ะ
ค่ะ
เราสามารถอัลตราซาวด์เข้าไปดูหัวใจของความพิการของเด็กได้นะคะ
อ๋อถือว่าดีมากเลยค่ะ
เมื่อค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ตั้งแต่ในครรภ์เลยว่าเด็กมีความพิการ
ค่ะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิด
ค่ะ
เราก็จะต้องเตรียมทีมเตรียมคุณพ่อคุณแม่และเตรียมทั้งทีมของทารกแรกเกิดในการไปรับผู้ป่วยเตรียม
ค่ะ
คุณหมอ ทารกแรกเกิด
อืม
เพราะพวกนี้เราก็จะต้องเตรียมทีมดูแลตั้งแต่ อันนี้เลยค่ะตั้งแต่รู้แล้วก็วางแผนร่วมกันว่าเราจะคลอดแบบไหนจะผ่าคลอดเมื่อไหร่ทีมเป็นยังไงพร้อมไหมที่จะช่วยชีวิตเด็กอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้คือในกรณีที่เรารู้ ว่าในครอบครัวมีเรื่องของพันธุมีประวัติ
ค่ะ
แต่ที่เหลืออย่างที่บอกที่อาจารย์นิดบอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการติดเชื้ออันนี้คุณแม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม
ถ้าเกิดก่อนการติดเชื้อแล้วคุณแม่ต้องตรวจภูมิเขาจะเจาะเลือดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรื่องหัดเยอรมัน แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องหัดเยอรมัน เรายังไม่มีภูมิ เขาจะแนะนำเลยว่าให้เราฉีดวัคซีนก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอีกกี่เดือนเราถึงจะตั้งท้องได้
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครไม่ทันจริง อยู่ๆก็เพิ่งมารู้ว่าเราตั้งครรภ์ไปแล้ว ก็ต้องปรึกษาคุณหมอ เขาจะมีระยะเวลาอยู่ว่าจำเป็นไหมที่จะต้องฉีดวัคซีน แล้วโรคบางโรคที่เราคู่สมรสเราป้องกันได้
อืม ค่ะ
ก็คืออย่างเรื่องของเริม HIV
อ๋อค่ะ
พวกนี้มันไม่ควรจะกลับมาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
พวกนี้คู่สมรสก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกัน นะคะแล้วก็พวกสารเสพติดต่างๆ
อืมค่ะ
ตรงนี้ต้องงดยกเลิกเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างบุหรี่เนี่ย คนในครอบครัวคนใกล้ชิด คุณต้องลดนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยตอนนี้วิจัยกันอยู่ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่ยังไงต่อให้ไม่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดแต่บุหรี่ก็มีพิษร้ายใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะต่อให้ไม่ใช่สูบเองก็จะเป็นบุหรี่มือสองจากคนใกล้ตัวนะคะอันนี้สำคัญมากค่ะ
ใช่ ยิ่งอันตรายกว่าอีกใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็ในกลุ่มของคุณแม่ที่มีโรคประจำตัวที่ต้องรักษาด้วยยากันชัก
ค่ะ
ยาความดัน อันนี้คุณหมอต้องแจ้งคุณหมอ แล้วคุณหมอเขาก็จะดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็จะปรับยาตัวที่ไม่มีผลต่อลูก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ส่งผลไปถึงลูกได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณการพินคุณลำดวนการพินนะคะอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมบ้างคะเกี่ยวกับโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในเด็กค่ะ
โรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในเด็ก อย่างที่เราทราบกัน เราอาจจะป้องกันไม่ได้ทั้งหมด แต่ ในส่วนหนึ่งนั้น มันอยู่ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งหลาย อยากให้ วางแผนกันนะคะว่า แล้วก็เริ่มปรึกษากัน เพื่อที่จูงมือกันไปที่ หาคุณหมอสูติกรรม
ค่ะ
วางแผนกันตั้งแต่แรก เพราะอย่างตอนเนี้ย ถามว่าเราเจอเยอะไหม เราเจอยังเยอะอยู่นะคะ
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้คนไทยเรายังเจออยู่ถึง9ใน 9 ในพันนี่ถือว่าไม่น้อยนะคะ
ค่ะ
เราไม่อยากจะให้เกิด เพราะว่าต่อให้เราช่วยเหลือยังไงพวกนี้เด็กพวกนี้ถ้าเกิดโชคดี ก็หายขาดได้ แต่ถ้าโชคร้ายขึ้นมาเราอาจจะสูญเสียบุคคลที่เรารักไปได้นะคะ
อืมค่ะ
ตอนนี้เราของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรา ทางภาควิชา ศัลยกรรม
ค่ะ
ภาควิชาศัลยศาสตร์ร่วมกับอาจารย์
ค่ะ
กุมารแพทย์โรคหัวใจนะคะ
ค่ะ
อาจารย์บรวรรณจิตธรรมก็เขาได้มีโครงการที่รับมาจาก ของ สมเด็จพระพี่นางเธอนะคะ ที่เขาจัดทำถวาย ก็จะมีการผ่าตัดหัวใจทั่วประเทศนะคะ ของเราก็ตั้งไว้ที่อย่างน้อย 30 ดวงในปีนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนี้
ค่ะ
ก็มีทั้งเด็กที่เข้าโครงการ แล้วก็เด็กที่ เป็นของทั้งเด็กไทยแล้วก็ที่น่าสงสารมากคือเด็กต่างชาติ
ค่ะ
ที่ไม่มีบัตร ตอนนี้ก็จะยังดีว่าเรายังมีมูลนิธิ
อืมค่ะ
ที่ยังพอช่วยเหลือได้นะคะ ในเมื่อคนไทยเรามีโอกาสแล้ว ถ้าเกิดในการป้องกันในการดูแลก็อยากจะ ให้เราเริ่มดูแลตั้งแต่เริ่มต้นไม่เป็นโรคดีที่สุดค่ะ
อ๋อค่ะ
อืมอืม
ก็สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์เชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะจะได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะพิการแต่กำเนิดในเด็กนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณลำดวน
อืม อืม อืม
การพินนะคะพยาบาลวิชาชีพหัวหน้าหอผู้ป่วยวิกฤตกุมารเวชกรรมนะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรและเนื้อหาความรู้นะคะจาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงนะคะวรวรรณจิตธรรมนะคะที่เอื้ออำนวยนะคะในเรื่องของเนื้อหาความรู้นะคะหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นนะคะหรือว่าสอบถามเราได้ที่ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรหรือสามารถติดต่อเราได้ที่อีเมล address nuradio107.25@hotmail.com สำหรับวันนี้ดิฉันนิตยาศรีบรมและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ